สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Aplus Channel นะครับ และนี่คือช่วงโชว์พาว เราจะมาอวดของนะครับ และคลิปนี้เราก็มีเคสของ RhinoShield มาอวดกันอีกแล้วนะครับ เราก็เคยรีวิวของลายของทาง Naruto กับ One Piece มาแล้วนะครับ อย่างคลิปที่แล้วนะครับก็เป็นของ Naruto นะครับ แล้วก็เนี่ยเราใช้จริงนะครับ เรียกว่าตัวเนี้ยโอ้โห ตกมาเป็น 10 ครั้งนะครับ โคตรทนเลยอ่ะอันนี้คือใช้แบบใช้มาจริงๆนะครับเนี่ยตกมาน่าจะครบทุกมุมแล้ว ซึ่งมันดีมากนะครับสำหรับเคสของ RhinoShield นะครับ ถ้าเป็นพวกเคสปกติที่ราคา100กว่าบาทเนี่ยโหไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ แต่เนี่ยผมวางใจได้นะครับ ปลอดภัยแน่นอน ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูเคสของ RhinoShield ในลายของ One Piece นะครับ ซึ่งเขาจะมี 6 ลายใหม่นะครับ ก็จะมีลายไคโดในร่างมังกรครับ แล้วก็โมโมโนสุเกะร่างมังกรเหมือนกัน มังกรชมพูใช่ ส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็นลายของทางลูฟี่เกียร์5นะครับแล้วก็เป็นร่างล่าสุดของทางลูฟี่นะครับ ซึ่งมันเจ๋งมากสำหรับคลิปนี้ครับเราก็เลือกมาไม่ได้ครบทุกลายใหม่นะครับ เอามาแค่บางลายเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มันจะมีลายเก่าด้วย ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย นี่ลายแรก ลายแรกนี่ครับ S ตัวนี้จะเป็นลายเก่านะครับ ผมให้ดูเป็นลายทั้งลายเก่าลายใหม่เลยนะ สำหรับ S เนี่ยจะเป็นของทาง เสี่ยวมี่นะครับ ฝั่ง Android เนี่ยจะค่อนข้างจะเสียเปรียบสักนิดนึงนะครับ มันจะไม่ได้เคสเป็นเคสใสนะครับ จะเป็นเคสที่เป็นสีดำทึบๆนี้เท่านั้นนะครับ นี่ก็เหมือนตัวนี้ครับ ของผมเนี่ยก็ใช้เคสเสี่ยวมี่นะครับ ซึ่งจะเป็นลายสีดำเหมือนกัน ตัวนี้เป็น S สกรีนคมชัดสวยงามมากนะครับ นี่ดูด้านในเขาแบบ สัมผัสได้เลยครับว่ามันมีความยืดหยุ่นนะครับ ป้องกันการกระแทกได้อย่างดีแน่นอน มันซับได้ดีเลยครับ เนี่ย เจ๋ง Protect the planet ก็น่าจะใช้วัสดุรักโลกด้วยใช่ไหมล่ะ อ่ะดูลายต่อไป อันนี้ นี่ครับ นี่จะเป็นเคสใสนะครับ เป็นเคสสำหรับ iPhone พวก iPhone เนี่ยมันจะเป็นเคสใสได้นะครับ แต่ถ้า Android เนี่ยจะมีเพียงแค่สีดำสีเดียวดำทึบๆเลย นี่เราลอกมาดู อันนี้ก็คือ 1 ใน 6 ลายใหม่นะครับ ของ Luffy Gear 5 เนี่ย มีความเป็นแบบคอลลาสติกเกอร์แปะๆเนี่ย ดูเก๋ดีนะครับ ดู modern ดี ก็จะใช้ธีมสีขาวทองแล้วก็ม่วงอ่อนๆนะครับ สวยอะ่ะ นี่ แล้วก็รองรับ MagSafe ด้วยนะครับ คือดีมาก เนี่ย เราต้องแกะออกมาก่อน อันนี้ผมเอามาใช้สำหรับ iPhone 14 Pro Max นะครับ นี่ มันจะใส่ได้ โอ้โห แล้วสี ธีมสีนี่เข้ากันมากเลยครับ สีม่วงๆเนี่ย เลิศแหละ จับยัดเข้าไป อ๋อ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เขามีอะไรมาให้ด้วย อ๋อ จะมีปุ่มกดให้เลือกด้วยนะครับ ปุ่มกดเป็นแบบไหนนะ ปุ่มกดเป็นชิ้นแบบเคลียร์ใสนะครับ มีทั้งหมด 3 ปุ่ม อ๋อ มาเพิ่มตรงนี้ นี่ช่องว่างตรงนี้ เราก็ยัดเข้าไปได้เลยครับ ก็ปุ่มยาวๆแบบนี้ ยัดเข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปในเคสครับ โอ้โห ดูนี่ยังสวย นี่ก็จะเป็นปุ่มใสๆนะครับ เนี่ย ดีมาก สุดยอด คือมันโคตรเข้ากันเลยอ่ะ นี่ อ่ะ ไปดูลายต่อไปครับ อ่ะ อันนี้เป็นของทาง Xiaomi นะครับ ของทาง Android เป็นลายของ Luffy ซึ่งอันนี้จะเป็นลายเก่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู ของผมใช้ตัวของเวอร์ชั่นของธีมนารูโตะอยู่นะครับ นี่อันนี้ของผมเป็น Xiaomi 11 T Pro นะครับ ใส่เข้าไป นี่ง่ายมาก ลงล็อกเป๊ะเลย โอ้โห สวยสวยสวย อ่ะ มาดูต่อ อันนี้อะไรว่า อ๋อ อันนี้เป็น นี่เป็นของ iPhone เหมือนกันนะครับ ถ้าใครไม่ชอบแบบที่มันเป็นลายเยอะแยะนะครับ นี่เรียบๆแบบมินิมอลนะครับ แล้วก็รองรับ MagSafe ด้วยตัวนี้ เลิศเลิศ เนี่ยมีแค่แบบเหมือนเป็น symbol ของ One Piece นะครับ ไอ้ตรง สัญลักษณ์บนธงของเขานะครับ เนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะเก๋ๆเลยอ่ะ เขาก็มากับนี่เหมือนกันครับเป็นปุ่มมาให้เป็นปุ่มใสๆเหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็นี่ อันนี้ผมชอบมากครับน่ารักเนี่ยมีความเป็นแบบ pattern ของผลไม้ปีศาจนะครับ เนี่ยน่ารักมาก อ่ะขอเปลี่ยนอีกรอบ เนี่ยมันมีความคล้ายอันนี้ครับของนารูโตะที่ผมชอบนะครับมันมีความแบบเรียบๆไม่เยอะจนเกินไปแล้วก็ดูเรียบร้อยดีด้วย ป๊าบเข้าให้ นี่ มันเข้าแบบลงตัวมากนะครับเฮ้ยเก๋อะ น่ารักอะ ชอบมากแต่ว่าอันนี้เป็นลายเดิมๆนะครับลายเก่า อ่ะมาอีกนี่อันนี้เขาสวยครับ อันนี้ก็ของ Xiaomi Android เหมือนกันครับ นี่มาแบบมาเป็นเหมือนโปสเตอร์เลยครับ สวยเลยเรือเต้าสั้นซันนี่แล้วก็มีซันนี่จริงๆด้วยครับมีดวงตะวัน กำลังแบบ กึ่งๆจะรับขอบฟ้านะครับ sunset อะไรประมาณนี้ สวยอ่ะ เปลี่ยนให้ดูอีกรอบ นี่ โอ้สวยทุกแบบเลยอะที่ผมเลือกมา คือแบบเขามีเยอะมากนะครับผมเลือกมาแค่บางลายเท่านั้น เนี่ย แล้วพื้นผิววัสดุเขาโอเคนะครับสกรีนดีมาก สุดยอด และลายสุดท้ายท้ายสุดนะครับ นี่พระเอกของเรา โอ้โห มาในแบบนี้เลยครับ ลูฟี่เกียร์5ร่างเทพเลยนะครับ สวยมาก ส่วนสำหรับเคสอันนี้นะครับจะมีความพิเศษอยู่สักนิดนึงนะครับมันจะมีความแตกต่างมันจะเป็นรุ่นของ Mod NX นะครับโดยมันสามารถใส่ได้2รูปแบบเลยโดยแบบนี้ มันจะมีโครงรอบๆแบบนี้มาให้นะครับ นี่แล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้ เนี่ย เป็นเหมือนตัวขอบกั้นอีกทีหนึ่งนะครับตัวเฟรม แล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นลายนะครับที่เป็นชิ้นส่วนใสๆแบบนี้ ซึ่งมันจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดในทีเดียวนะครับมันจะให้ใส่2แบบก็คือแบบนี้ เอาเป็นแบบแรกนะครับ แบบแรกมันจะใช้แค่ตัวเฟรมตรงนี้โล้นๆตรงนี้เลยครับ เรายัดให้เฟรมมันเข้าไปในข้างในนี้แบบนี้ก่อนครับ แล้วก็ เราจับ เอา iPhone ของเราเนี่ยยัดเข้าไป นี่ครับแล้วเราก็กดให้มันลงล็อกตรงร่องของมัน นี่ ได้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือแบบที่1นะครับมันจะเป็นตัว body ของ iPhone นะครับเห็นแบบนี้โล้นๆเลยจะไม่มีอะไรมากั้นนะครับเพียงแค่มันจะมีตัวเฟรมตรงนี้เป็นตัวที่ เนี่ยเวลาตกอ่ะมันจะไม่โดนตัวเครื่องนะครับมันจะโดนตัวเฟรมนี้ก่อน นี่ก็คือการป้องกันในระดับหนึ่งนะครับ แต่สำหรับใครที่สั่งรุ่นนี้นะครับผมว่ายังไงก็ต้องใส่แบบจัดเต็มแบบนี้นะครับที่มีลายที่มีเคสกันข้างหลังนี้ด้วยนะครับ เรามาเปลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งแกะกันก่อน วิธีแกะคือให้เราดันตรงมุมนะครับ เนี่ยให้มันหลุดมาอันหนึ่งมันก็จะหลุดมาง่ายๆแล้วครับ นี่ เราก็จะเอาเฟรมตัวด้านในนี้ออกไปนะครับ แล้วก็เอาลายนี่ลายที่เราต้องการเนี่ย จับยัดใส่เข้าไปแทนครับ นี่กดให้มันอยู่ด้านล่างด้านในนะครับ เนี่ยอันนี้คือมันลงล็อกเรียบร้อยครับ แล้วก็เอา iPhone ยัดเข้าไปได้เลย ส่วนใครจะเพิ่มปุ่มอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับหรือใครจะไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไร ลงล็อกพอดีโอ้โหดู อย่างสวยอ่ะ
ว้าว
เทพลิกะลูฟี่ ดูลายดิสวยมาก และทั้งหมดก็คือรีวิวเคส One Piece ของทาง RhinoShield นะครับซึ่งเราก็หยิบเอา2ลายจาก6ลายใหม่นะครับมาให้ชมกันนะครับโดยจะมีนี่2ลายนี้ แล้วก็จะมีอีก4ลายที่เป็นร่างไคโดร่างโมโมโนสุเกะที่เป็นร่างมังกรนะครับแล้วก็ลูฟี่อีกทั้งหมดนะครับ ใครกำลังอินเรื่อง One Piece นะครับก็ตามไปจัดกันได้เลยครับเขายังมีอีกเยอะเลยนะครับนี่เป็นเพียงแค่บางส่วนที่เราหยิบยกมารีวิวกันนะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปเลือกชมไปสั่งซื้อเลือกรุ่นได้เลยนะครับกับทางเว็บ RhinoShield นี่เลยครับ หรือถ้าใครยังไม่มั่นใจยังงงๆยังมีข้อมูลอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ไปติดต่อทางเพจของ RhinoShield ได้เลยครับทางเฟซนี่ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรมาโชว์พาวคอยติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ